ดูแลกายและใจไปพร้อมกับเราในสารานุกรมสุขภาพ รายการที่จะชวนคุณมาค้นพบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและสมดุลชีวิต มาร่วมเรียนรู้รับฟังและพัฒนากายและใจให้แข็งแรง เพื่อชีวิตที่มีคุณภาพและความสุขอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมสุขภาพนะคะ อยู่กับดิฉันจูดี้ปุณรัตน์ชาญชัยเมธาวัฒน์เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจูดี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง十大癌症หรือว่าอันดับมะเร็งสิบอันดับที่จัดอันดับโดยไต้หวันค่ะ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะสำนักงานสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันนะคะ ได้เผยแพร่รายงานการขึ้นทะเบียนนะคะ เกี่ยวกับมะเร็งประจำปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ เพิ่มใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสาม คนนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้นะคะ ถึง แปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน มาตรฐานการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ทุกประเภทก็เพิ่มขึ้นในอัตราส่วนสามร้อยยี่สิบสามจุดสาม คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น สิบหกจุดแปด คน ในขณะที่อัตราส่วนนะคะ มาตรฐานการเสียชีวิตมีแนวโน้มลดลง ดังนั้นนาฬิกาการเกิดโรคมะเร็งจึงเร็วขึ้น เฉลี่ยทุก สี่ นาที สอง วินาทีก็จะมีผู้ป่วยมะเร็ง หนึ่ง คนค่ะ สำหรับโรคมะเร็ง สิบ อันดับแรกที่พบในไต้หวันมากที่สุดนะคะ ก็คือ หนึ่ง มะเร็งปอดค่ะ ครองแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่สองแล้วนะคะ รองลงมาก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งก็ยังคงครองแชมป์มะเร็งที่พบมากที่สุดในเพศชายต่อเนื่องกันเป็นปีที่สิบสามแล้วด้วยค่ะ อันดับที่สามนะคะ คือมะเร็งเต้านมค่ะ ครองแชมป์นะคะ มะเร็งที่พบมากที่สุดในเพศหญิงติดต่อกันเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วเช่นกัน ส่วนอันดับที่สี่ค่ะ มะเร็งตับ อันดับที่ห้า มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็อันดับที่หก มะเร็งช่องปาก อันดับที่เจ็ดค่ะ มะเร็งต่อมไทรอยด์ อันดับที่แปด มะเร็งกระเพาะอาหาร อันดับที่เก้า มะเร็งผิวหนัง และก็อันดับที่สิบ มะเร็งในมดลูกค่ะในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ พบว่าไต้หวันนะคะ มีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ในเพศชาย หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน มาตรฐานอัตราการเกิดโรคมะเร็งนะคะ อยู่ที่ สาม ร้อยสี่สิบสองจุดสาม คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดห้า คนนะคะ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ซึ่งเคยอยู่อันดับที่ห้า ได้ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่สาม ในขณะที่มะเร็งในช่องปากและมะเร็งตับนะคะ ลดลงไปอย่างละหนึ่งอันดับ ส่วนลำดับมะเร็งอื่นนะคะ ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ได้แก่มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งช่องปาก มะเร็งตับ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งผิวหนัง มะเร็งเม็ดเลือดขาว และก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอจกินค่ะ สำหรับเพศหญิงนะคะ พบผู้ป่วยรายใหม่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ ซึ่งมาตรฐานอัตราการเกิดโรคมะเร็งอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดสอง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน ก็น้อยกว่าเพศชายเพียงแค่นิดเดียวนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดแปด คนค่ะ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ดมะเร็งปากมดลูกนะคะ ที่เคยอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ได้ขยับขึ้นมา สอง อันดับ ในขณะที่มะเร็งกระเพาะอาหารลดลงไป หนึ่ง อันดับ ส่วนลำดับมะเร็งในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้แก่มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมไทรอยด์ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มะเร็งตับ มะเร็งรังไข่ มะเร็งผิวหนัง มะเร็งปากมดลูก และก็มะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ มาตรฐานอัตราการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งช่องปากในเพศชายสูงกว่าเพศหญิงค่ะ โดยมะเร็งหลอดอาหารในเพศชายจะสูงกว่าเพศหญิงถึง สิบสองจุดห้า เท่า และมะเร็งช่องปากนะคะ สูงกว่าเพศหญิงถึง เก้าจุดเก้า เท่าค่ะ งานวิจัยนะคะ ชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมการเคี้ยวหมากช่วยเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งช่องปากถึง ยี่สิบแปด เท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่เคี้ยวหมาก ส่วนการสูบบุหรี่นะคะ ก็ช่วยเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งช่องปากถึง สิบแปด เท่า และผู้ที่มีพฤติกรรมเคี้ยวหมากมีความเสี่ยงมะเร็งทางเดินอาหารส่วนบนค่ะ มากกว่าผู้ที่ไม่เคี้ยวหมากถึง ห้า เท่าเลย หากผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทั้งเคี้ยวหมากและสูบบุหรี่แถมยังดื่มสุรานะคะ ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งทางเดินหายใจและทางเดินอาหารส่วนบนจะสูงขึ้นถึง สิบจุดห้า เท่าเลยค่ะกรมอนามัยไต้หวันนะคะ ก็ได้ออกมาเตือนประชาชนว่าให้เลิกเคี้ยวหมาก สูบบุหรี่และดื่มเหล้าจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งช่องปากและมะเร็งในระยะแรกค่ะ และการตรวจเยื่อบุช่องปากเป็นประจำนะคะ สามารถช่วยตรวจพบความผิดปกติก่อนเป็นมะเร็งได้ตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถวินิจฉัยและรักษาได้ทันท่วงที และช่วยลดโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่มะเร็งเต็มขั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มะเร็งนะคะในระยะเริ่มต้นมักจะไม่ค่อยมีอาการเด่นชัด ควรสังเกตความผิดปกติของร่างกาย และก็ควรจะเข้าพบแพทย์ทันทีค่ะ สำหรับโรคมะเร็งบางประเภทนะคะ เช่น มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมไทรอยด์ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งผิวหนัง มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอจกินนะคะ และมะเร็งรังไข่ ปัจจุบันนี้นะคะ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันจากการวิจัยระดับสากลที่แนะนำให้ทำการตรวจคัดกรองในผู้ที่ไม่มีอาการค่ะ ต่อมาเรามาดูอาการเริ่มต้นของมะเร็งต่างๆกันนะคะ ถ้าหากว่าเราพบความผิดปกติทางร่างกายตามอาการเหล่านี้นะคะ ให้คุณผู้ฟังรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ หนึ่งคือมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ อาการผิดปกติก็จะมีอาการปัสสาวะลำบากเช่นปัสสาวะอ่อนแรง ปัสสาวะบ่อยนะคะ ปวดปัสสาวะกระทันหัน หรือว่าตอนกลางคืนลุกมาปัสสาวะบ่อย และมีการปวดกระดูกข้อโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ สอง มะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ อาจจะมีก้อนเนื้อที่คอนะคะ ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว มีเสียงแหบค่ะ อาจจะหายใจลำบาก แล้วก็มีอาการไอเรื้อรัง หรือบางรายก็อาจจะมีอาการกลืนอาหารลำบากค่ะต่อมาเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ อาการที่มักจะพบเจอได้ทั่วไปก็คือคลื่นไส้ ท้องอืด อาหารไม่ย่อยนะคะ มีการเบื่ออาหารและก็น้ำหนักลดลงค่ะส่วนมะเร็งผิวหนังนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะพบก้อนแข็งนูนที่ผิวหนัง หรือว่ามีแผลเรื้อรังที่รักษาไม่หาย หรือว่าไฝนะคะ มีการเปลี่ยนสีหรือว่าขนาดผิดปกติ ถ้าหากเจออาการแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้รีบเข้าพบแพทย์และทำการตรวจวินิจฉัยทันทีค่ะ ต่อมาเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ อาจจะมีอาการเลือดออกหลังหมดประจำเดือน เลือดออกผิดปกติในช่วงที่ไม่ได้มีประจำเดือน รวมถึงรอบเดือนมาไม่ปกติ เลือดออกต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือว่าประจำเดือนนะคะ ไม่ได้มานานแล้ว แต่ว่ากลับมีเลือดออกมากผิดปกติค่ะ ส่วนมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอจกินนะคะ เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่เกิดในระบบน้ำเหลือง อาการนะคะ ก็อาจจะมีไข้โดยไม่ทราบสาเหตุ น้ำหนักลดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะช่วงเวลา หก เดือน มีเหงื่อออกมากในตอนกลางคืน หรือพบการบวมในบริเวณต่อมน้ำเหลืองนะคะ อย่างเช่นคอ รักแร้ ขาหนีบ แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆค่ะ ต่อมาเรามาดูมะเร็งรังไข่กันค่ะ คุณผู้ฟังคะ ระวังให้ดีนะคะ หากคลำพบก้อนเนื้อในช่องท้องส่วนล่างหรือว่าท้องน้อย มีอาการที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารนะคะ อย่างเช่นคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร ท้องอืดนะคะ ปวดท้องหรือว่าท้องผูก ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งรังไข่ค่ะและนี่ก็คืออาการเบื้องต้นนะคะของมะเร็งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากคุณผู้ฟังมีภาวะเหล่านี้มีอาการเหล่านี้นะคะ หรือมี สิ่งผิดปกติก็ควรที่จะเข้าปรึกษาแพทย์นะคะ และก็ปฏิบัติตามคำแนะนำแพทย์อย่างเคร่งครัด เพราะว่าถ้าหากว่าตรวจพบได้เร็วนะคะ และก็รักษาดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ก็อาจจะลดการพัฒนาเซลล์ของมะเร็งนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตได้มากขึ้นค่ะ และก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้อาการที่จูดี้ได้ยกมานะคะเป็นเพียงแค่โรคมะเร็งบางโรคเท่านั้น ยังมีบางโรคนะคะ ที่สำคัญนะคะ และพบได้บ่อย เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ จูดี้จะมาอัปเดตนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการในโรคมะเร็งอื่นๆอีก และสัปดาห์หน้านะคะ จูดี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการตรวจมะเร็งปากมดลูกในไต้หวันค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าที่ไต้หวันเขามีการตรวจมะเร็งปากมดลูกอย่างไรนะคะ และก็ค่าฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ยเท่าไหร่ค่ะ ก็ต้องติดตามรอฟังสัปดาห์หน้าและสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของจูดี้ก็หมดลงแล้ว ไว้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ